พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนราธิวาสกันหน่อยนะคะมาติดตามคดีเด็กหญิงนะคะ3 ขวบหายตัวไปอย่างปริศนาค่ะซึ่งล่าสุดทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองก็ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อที่จะไปเร่งรัดคดีปลิดชีพเด็ก3 ขวบเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นคนละแวกในพื้นที่จุดเกิดเหตุค่ะแล้วก็ขอทางเจ้าหน้าที่นะคะทำงานอีกระยะหนึ่งได้ตัวคนร้ายอย่างแน่นอนค่ะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการเดินทางมายังพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะโดยมีท่านพลตำรวจตรีกฤษดาแก้วจันดีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พลตำรวจตรีอนุรุตอิ่มอาบผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส พันตำรวจเอกมะตอฮามูนะผู้กำกับการสภ.ตันหยงค่ะให้การต้อนรับในครั้งนี้ด้วยและได้นำท่านรองโจ๊กก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปดูจุดเกิดเหตุที่พบศพเด็กหญิงอายุ3 ขวบที่หายตัวไปอย่างปริศนาขณะที่เล่นอยู่บริเวณหน้าร้านข้าวเกรียบของบิดาตนเองนะคะแล้วก็มาพบศพเสียชีวิตในแอ่งน้ำบริเวณทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งที่เกิดเหตุนั้นห่างจากบ้านพักของบิดาประมาณ 300 เมตรค่ะทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการสอบถามถึงพยานหลักฐานต่างๆและเชื่อว่าจากรูปการคนร้ายน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านอาจจะรู้จักกับครอบครัวของเด็กที่เสียชีวิตที่สามารถใช้เป็นข้อมูลในการแกะรอยคนร้ายได้ต่อมานะคะก็ได้มีการเดินทางไปพบบิดาแล้วก็มารดาของเด็กหญิงอายุ3 ขวบที่บ้านพักพร้อมพูดคุยให้กำลังใจและรับปากจะจับตัวคนร้ายที่ทำร้ายน้องมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะพร้อมกับได้มีการมอบกระเช้าเพื่อเป็นการปลอบขวัญแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลท่านก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้ด้วยโดยบอกว่าตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้รอผลตรวจพิสูจน์หลายส่วนเรื่องของความเชื่อมโยงซึ่งความจริงแล้วกว่าตนเองจะลงมาเนี่ยทางผู้การแล้วก็ผู้กำกับการสืบสวนเนี่ยเขาก็ทำงานกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะคะวันนี้เราก็รอความเชื่อมโยงในเรื่องของการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์คนร้ายน่าจะอยู่ในละแวกนี้แหละเด็กเนี่ยต้องรู้จักแน่นอนไม่อย่างนั้นเด็กต้องร้องเดี๋ยวก็มีการไล่เรียงไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนจะได้ตัวคนร้ายค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการมอบหมายนะคะให้รองโจ๊กเนี่ยลงมาดูกำกับคดีการทำงานไม่น่าหนักใจเพราะว่าผู้บังคับการตำรวจจังหวัดนราธิวาสก็ลงพื้นที่กันอย่างเต็มที่ค่ะตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรื่องของพยานก็มีการเร่งรัดในเรื่องของการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบนะคะแล้วก็สอบปากคำพยานอีกหลายปากค่ะ ต่อมาค่ะทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลได้มีการเดินทางไปยังกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสเพื่อร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการคลี่คลายคดีจำนวนมากกว่า 30 นาย โดยการประชุมในครั้งนี้เนี่ยเป็นการประชุมลับนะคะ เพื่อสรุปคดีที่เกิดขึ้นว่ามีพยานหลักฐานสำคัญอะไรบ้าง ที่สามารถนำไปเชื่อมโยงกับคนร้าย รวมทั้งรับทราบผลการปฏิบัติงานและแนวทางในการสืบสวนสอบสวน ซึ่งคดีนี้เนี่ยมีความละเอียดอ่อนค่ะ หลักฐานต่างๆต้องชัดเจนเพื่อมัดตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ โดยกำชับให้เจ้าหน้าที่เร่งสางคดี แล้วก็ให้รายงานความคืบหน้าเป็นระยะระยะด้วยค่ะ
ครับช่วงนี้งานหรือว่าภารกิจของรองโจ๊กค่อนข้างรัดตัวเลยทีเดียวแต่ก็เชื่อนะครับว่ารองโจ๊กท่านเนี่ยก็เต็มที่กับทุกคดีอย่างแน่นอนคดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญคดีสะเทือนใจโดยเฉพาะกับครอบครัวของผู้สูญเสีย
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะครับเชื่อว่าน่าจะทำใจได้ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวเพราะว่าสูญเสียลูกน้อยวัยเพียง3ขวบไปนี่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์สพดสตร
อืม ค่ะ
ก็จะมีหน้าที่ในการติดตามคดีที่เกี่ยวข้องกับเด็กสตรีการประมงนะครับในทำนองนี้นี่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเด็กเลยนะครับก็โดยตรงนะครับหลังจากนี้ต่อไปก็เชื่อมั่นนะครับว่าน่าจะสามารถจับกุมตัวคนร้ายหรือว่าคนที่ลงมือก่อเหตุได้อย่างแน่นอนครับ
อืม อา
นะก็เป็นคดีที่คนในพื้นที่นะครับเขาตื่นตระหนกนะครับนะวันนี้ท่านผบ.ตร.เนี่ยท่าน ให้ความสำคัญกับคดีนี้มากนะครับนะจึงได้สั่งการให้ผมลงมาควบคุมกำกับคดีในวันนี้ ซึ่งความจริงแล้วก็ต้องเรียนตรงว่าตั้งแต่วันที่ 16 ที่พบศพน้องเขานะครับนะความจริงแล้วเนี่ยในพื้นที่เนี่ยเขาทำกันอย่างเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับนะไม่ว่าจะเป็นโดยการกำกับดูแลของท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดนะฮะ ผู้กำกับสืบสวนผู้กำกับสภ.ท้องที่นะรองผู้การนะครับและเพราะฉะนั้นรวมถึงสำนักงานพิสูจน์หลักฐานนะวันนี้ เราพบร่องรอยพยานฐานบางส่วนนะฮะที่นำไปตรวจพิสูจน์อยู่นะครับนะกับบุคคลผู้ต้องสงสัย นะบางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กำลังหาความเชื่อมโยงอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นนะเราเชื่อมั่นว่าบุคคลที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นบุคคลในละแวกนั้นนะครับเพราะว่าไม่งั้นเด็กไม่ไปด้วยนะครับนะเพราะเด็กเนี่ยหลักการของเด็กนะครับนะจะไปกับคนที่รู้จักนะครับนะเพราะฉะนั้นการก่อเหตุแบบนี้เนี่ยต้องเอาตัวให้ได้นะต้องเอาตัวมาลงโทษดำเนินคดีให้ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมลงไปดูที่เกิดเหตุเองแล้วก็เห็นสภาพที่แท้จริงแล้วนะครับนะแล้วก็มอบงานแบ่งมอบงานแล้วก็ในเรื่องของการตรวจพิสูจน์ต่างๆไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะ ขยายผลเพิ่มเติมนะครับเรื่องของการสอบพยาน สอบผู้ต้องสงสัยต่างๆนะครับนะก็ คิดว่าน่าใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งนะฮะแต่ผมพยายามเร่งให้เร็วนะครับนะเพราะว่าก็เข้าใจนะครับว่าในจุดนั้นเนี่ยนะมันไม่มี กล้องวงจรปิดสักอย่างเลยนะครับนะก็ต้องใช้ นิติวิทยาศาสตร์นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้การสืบสวนจับกุมเนี่ยเราไม่ได้มุ่งแต่เพียงการออกหมายจับนะเรามุ่งเมื่อจับกุมแล้วเนี่ยต้องนำให้ศาลลงโทษให้ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องกราบเรียนนะครับนะเดี๋ยวขอเวลานิดหนึ่งนะฮะวันนี้อยู่ระหว่างการตรวจอยู่นะตอนนี้ผล DNA จะออกมาประมาณในที่นี้แหละนะผลจะออกมาทั้งหมดนะครับนะก็เดี๋ยวมันจะทำให้เราไล่ได้นะว่าใครเป็นคนก่อเหตุนะครับ
DNA เนี่ย100%นี้ได้ตำรวจนี้เก็บมาได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่รอผลเดี๋ยวรอผลกี่เปอร์เซ็นต์
วันนี้เรา DNA เราเก็บได้ครบหมดแล้วนะครับนะในจุดเกิดเหตุต่างๆเนี่ยเราเก็บได้ครบหมดแล้วนะครับ
ครับจำนวน ที่ตรวจดีเอ็นเอทั้งหมดกี่คนอ่ะ
ดีเอ็นเอในส่วนผู้ต้องสงสัยใช่ไหมครับอ๋อไม่ใช่ในส่วนผู้ต้องสงสัยเดี๋ยวเมื่อเราได้ DNA เราต้องมาตรวจเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งนะเราต้องทยอยตรวจเปรียบเทียบนะครับวันนี้เราพบพยานฐานซึ่งเป็นรายละเอียดในสำนวนนะครับนะที่สามารถบ่งชี้ตัวผู้ต้องหาได้เดี๋ยวต้องเอามาตรวจโดยเครื่องมือพิเศษนะครับ
ท่านรองผบครับหลังจากน้องหายวันที่14ให้บอกว่าฝนตก15
นะ
16ด้วยมันจะเป็นอุปสรรคในการที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บตัวอย่าง DNA
ก็เป็นอุปสรรคนะครับในเรื่องของการชะล้างต่างๆนะครับแต่อย่างนี้ผมเรียนอย่างนี้นะครับคือการก่อเหตุของผู้ต้องหานะครับทุกคดีนะจะต้องมีร่องรอยหลงเหลืออยู่ นะครับนะยังไงก็ตามนะครับจะต้องมีร่องรอยหลงเหลืออยู่นะ วันนี้เราได้บางส่วนแล้วนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตไปขยายผลเพิ่มนิดนึงนะเรื่องการตรวจพิสูจน์นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าการทำคดีเนี่ยเราไม่ได้มุ่งหวังแค่ออกหมายจับแล้วเลิกนะครับแล้วแถลงข่าวแล้วจบแต่เราต้องมุ่งหวังที่จะให้ศาลเชื่อในพยานฐานเพื่อจะลงโทษคนร้ายให้ได้นะครับนะ
ครับคาดว่าระยะเวลา
ค่ะแล้วกี่คนคะในการทำครั้งนี้คาดว่ากี่คนคะ
คนเดียวครับคนเดียวนะครับ
ระยะเวลาของคดีนี้คาดว่าที่ตั้งไว้ฮะ
โอ้ยอันนี้ยังตอบไม่ได้เดี๋ยวขอดูละเอียดนิดนึงเพราะว่าผลตรวจจะออกทั้งหมดเนี่ยภายในวันศุกร์นี้นะก็วันศุกร์นี้เดี๋ยวผมจะดูอีกทีนะครับนะแต่วันศุกร์นี้เดี๋ยว ผมจะดูข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับก็ดูร่วมกับท่านผู้การท่านผู้บัญชาการนะครับ นะ
มาครั้งนี้เน้นย้ำอะไรบ้างเป็นพิเศษไหมคะเน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็เน้นย้ำเรื่องความรวดเร็วนะครับเพราะน้องในพื้นที่ก็เข้มแข็งอยู่แล้วอย่าลืมว่า ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับในพื้นที่3จังหวัดเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าการทำงานของหน่วยสืบสวนนะฮะสืบสวนคดีความมั่นคงนะนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเพราะเราต้องทำคดี มั่นคงคดีคนเห็นต่างๆเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นหน่วยสืบสวนในพื้นที่นี้รวมถึงนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นมือหนึ่งของประเทศไทยในขณะนี้อยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่าเราต้องลงรายละเอียดในเรื่องของความ รวดเร็วนะความขยันต่างๆนะครับคดีนี้ยังไงยืนยันว่ายังไงจับตัวได้นะครับนะเราผมมั่นใจนะครับว่าจับตัวจะว่าจับกุมตัวได้แต่เดี๋ยวให้ผมได้ทำงานสักนิดหนึ่งนะฮะครับนะเพราะยังไงคดีอย่างนี้ต้องจับกุมตัวให้ได้นะครับนะเราไม่มีทางเลี่ยงเป็นอย่างอื่นนะครับนะเพราะนั้น ถ้าเราจับกุมตัวไม่ได้นะครับนะในชุมชนหมู่บ้านเนี่ยเขาจะอยู่กันไม่สงบสุขเลยนะครับลูกหลานเขาก็ ไปไหนมาไหนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาคนไม่ดีออกจากชุมชนให้ได้นะครับครับผมนะ
ตั้งไว้ข้อกล่าวหาในกี่ข้อกล่าวหาคะหลัก
ตอนนี้เดี๋ยวต้องดูพยานหลักฐานก่อนนะครับนะนะครับนะเดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะฮะ
ที่แบบเจ้าหน้าที่เขามาทำให้เต็มที่แบบเนี้ยค่ะ
ค่ะรู้สึกตื่นตันใจดีใจค่ะที่ ทั้งโจรเขาลงมาเองมาดูเองอะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ รู้สึกว่า น่าคดีน่าจะคืบหน้าเร็วๆนี้น่าจะ ได้คนร้ายเร็วๆนี้อะค่ะ
ตัวแม่เองพอจะสงสัยหรือว่ารู้ว่ามีเบาะแสอะไรบ้างไหมคะ
ตอนนี้ก็ ดู ก็ตามเจ้าหน้าที่อะค่ะเขาบอกว่าไล่ดู DNA อะไรอย่างเงี้ยเราก็รอฟังผลจากเขา ค่ะก็ <chuckles>
ก็หวังว่าจะได้จับคนร้ายได้เร็ว
ค่ะหวังว่าจะได้จับเร็วๆ
ๆค่ะจากคดีนี้นี่คนในหมู่บ้านกลัวไหมคะตอนเนี้ย
ใช่ค่ะตอนนี้คนในหมู่บ้านแบบระแวงกันไปหมดแล้วใช่เพราะ
ระแวงมาก
อืม
ว่ามันก็หลายวันแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเด็กๆที่ วิ่งไปมาหรือกลัวเลยไม่มีใครเดินไปนะ
กลัวเลย ใช่ใช่ เดี๋ยวต้องจับให้ได้นะไม่งั้นคนในหมู่บ้านเขาหวาดระแวงนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ยังไงต้องเอาตัวให้ได้ไม่ต้องห่วงนะถึงจะลงมาเองนะครับนะ
อืม